เอาล่ะก็กราบโอ้ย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 หยุดคลิปไว้ก่อน เอาล่ะครับสวัสดีทุกคนนะ จากคลิปนี้ที่ครบสิบผู้ติดตามแนว คิว แอนด์ เอ ก็ได้มาถึงแล้วนะ ก็ตอนนี้มีคนถามมาสองคนนะ เอ่อ โอเค <laughs> โอเค ขออนุญาตนะ ขอคนนี้ก่อนเขาถามก่อน อยู่จังหวัดอะไรเพชรบูรณ์นะครับ อยู่เพชรบูรณ์ ชอบกินอะไร เฟรนช์ฟราย เฮ้อ เพื่อนสนิทชื่ออะไรบ้าง เนี่ย เนี่ย คนแรกเลย เนี่ยหนึ่ง สอง อีซูซุบาซ่านั่นแหละ ย้อนกลับดูแป๊บหนึ่ง
Uma noite convocada.
อยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ไหนหมด อยู่ไหนหมด อยู่ไหน เอาละไล่ถามมาแล้ว คนที่สามก็โอริโอสี่สี่แฟนนายอ่ะแฟนนายอ่ะ เครื่องบินในวานไม่ออก แล้วก็อมองอาสีฟ้า เอ๊เดี๋ยวนี้ก็ไม่ทำคลิปเลยนะ เอ่อใครอีกบ้างวะ เออ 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 บลู เจ้าบลู บลู บลู เจ้าบลู คนนี้เลย บลูฮะ แต่ตอนนี้ก็เปลี่ยนโปรไฟล์เยวว้ามีใครอีกบ้าง มีใครอีกบ้างนะ เอ่อจำได้แค่นี้แหละ ใช่ <laughs> ชื่ออะไร ถ้าเอาชื่อใน ถ้าเอาชื่อใน YouTube ก็นิวายฮะ ชื่อในชีวิตจริงก็ปูอัดฮะ สู้ๆนะเพื่อน ขอบคุณครับผม โอเค มาคำถามอีซูซูว่าว้ายตังผม ทำไมถึงชอบอมองอัด เออทำไมถึงชอบอมองอัดเหรอ ไม่รู้อ่ะ มันดูสวยดี มันสวยมันสวยดีแล้วก็ติดเกมนั้นไปแล้วด้วย มันสนุกอะแล้วต่อไปทำไมถึงเป็นเพื่อนกับเราได้ อันนี้ก็ อันนี้ก็ไม่ด้วยอยู่ดีๆก็เป็นเพื่อนเลย <laughs> ไม่มีสาเหตุเลยนั้น อายุเท่าไหร่ เอ่อเก้าถึงสิบฮะเก้าถึงสิบอะเก้าถึงสิบเก้าถึงสิบต้นกำเนิดของ โอ ซี ไนน์ มาจากอะไร โอ ซี แรกคือเจ้าเดฟ้านะ เดฟ้าต้นกำเนิดเหรอ เดฟ้าก่อนนะ ต้นกำเนิด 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 ต้นกำเนิดของโอซีเจ้าแดงฟ้าเหรอ ไม่รู้อะตามโอริโอเฉยๆ ส่วน โอ ซี ไนน์ ส่วนเจ้านิวาเหรอ ต้นกำเนิด เดี๋ยวพาไปดู ถ้าคุณลองเอาภาพของผม และเอานิวายไปเปลี่ยนสีสลับสีดู ใช่ฮะ นี่แหละ ต้นกำเนิดของนิวาย <laughs> กระปุใจสู้ๆนะเพื่อน thank you ตอนนี้คำอธิบายก็เปลี่ยนไปนิดเดียวเองนะจากจากเป้าหมายหนึ่งพันแค่แค่สิบผู้ติดตามกลายเป็นหนึ่งร้อยผู้ติดตาม ถ้าครบหนึ่งร้อยผู้ติดตามสองร้อยผู้ติดตามสามร้อยจนถึงพันก็ขอบคุณเพื่อนทั้งสองคนที่ให้กำลังใจนะครับ